ไหนหนูบอกอยากอยู่ใกล้ๆไง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยค่ะ
ไหนนี่คือกดยัง
กดเลยค่ะ หนูกดแล้วเหลือแบน
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ต้องไลฟ์ก่อนที่พี่บอกอะ
มาเยวมาเยว
หรือว่าวันนั้นที่เราโดนเพราะว่าเราไม่ได้กดอันนี้ด้วยวะ
วันนี้เราเปิดร้านป้ายพรามเหรอ
แม่ก็ไม่รู้อะ
ป้ายพราม ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะเป็น
ทำไมอันนี้มันแบบไกลจังวะกล้อง
ป้ายอีกป้ายหนึ่งนะคะ ที่เรามีขายกันอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ค่อยได้เปิดเนาะลูกค้าน้องไปตลอดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น
อีกล้องนี้ทำไมมัน
คอตตอนเอวยืดนะคะ ลูกค้า
ซูมอ่ะพี่โต้ง
ไม่รู้เท่าไหร่
แป๊บนึง
เอากดอะไรเล่า อ่ะงง
ต้องเอาอันนั้นมาตาบอะแป๊บนึงนะ
ขอรักษาน้องก่อนนะคะ
ขอรักษาน้องเหรอ น้องเป็นอะไรคะ
ตอนนี้น้องป้ายขาดค่ะ
น้องป่วย
อ้าว
พระอาทิตย์เปิดแสงให้หน่อยค่ะ
เร็วค่ะ
สั่งได้ทุกอย่างเลยว่างั้น
หรือว่าโดนฝุ่นปิด ปกคลุมอยู่
อุ้ยจริงเมื่อเช้าว่าเห็นนะคิดว่าหมอก
แต่เมื่อเช้าหนาวนะ
หมอกหนาวกี่โมงจ๊ะ
เมื่อเช้าอาบน้ำไม่หนาวหรอ
ไม่หนาวแต่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่น
อันนี้ก็ใช้ทำไมหนาววะ พี่ตู่บอกหนาวแสดงว่าคนอาบน้ำหนาว
ไขมันน้อย
เขาบอกไม่หนาว
ไม่หนาวไม่หนาว
พี่ต้องหนาวไหม
ไขมันน้อยเลยหนาว
อ๋อ
อ่ะโจ
อ้าวอ้าวอ้าว
อะไรวะ
เอา เอา
ไม่กำลังคิดอยู่กับพี่เนี่ย
ไม่ใช่กำลังกลัวนี้ตกอยู่พี่โต้งบอกว่าหนูไขมันเยอะเหรอ
หนูเปิดอะไรก่อนนะลูกเอวยืด
เอาไปจู
ค่ะ
ใช่ไหม
เอวยืดค่ะ
เฉย
อ้าวลูกค้าค่ะป้ายใหม่ มาดูว่าลินินมันจะขนาดไหนกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราเปิดเสื้อยีนกันต่อพี่อยากดูงานไหนพี่มานะเดี๋ยวหนูเปิดให้ งานมันงงไปหมดลูกค้าอยากดูเสื้อกีฬาไหม
ไปดึงออกมา
เสื้อกีฬาขายดีมากเลยนะหลังบ้านนี่ออกแบบรัวๆเลย ลินินลินิน
มาแม่เนี่ยมาดูงานกันนะคะลูกค้าว่าลินินจะเยอะไหมสำหรับงานป้ายนี้ป้ายพามค่ะลูกค้า
ลินิน
ป้ายใหม่นะคะลูกค้า
ลินิน
เดี๋ยวเราจะมานับกันว่าลีนินมีกี่ตัว
ลินิน
ทำไมกดดูไลฟ์ไม่ได้อะ
ลินิน
แต่ไม่เด้งหรอ
มาแล
โอ้ยลิ้นินอะไรเนี่ย
ว เฮ้ยเจ๋งอะมันขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
ลินิน ใช่แม่กด
เลิศ
ลินินแม่ลินินลินินเดี๋ยวให้น้องเขานับให้เดี๋ยวต้องไปทำไอ้นี่ในเฟซใหม่เดี๋ยวเพราะว่าราคานี้มันแพงไป
อุ้ยเลิศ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  อุ้ยมีตะกร้าด้วยเหรออุ้ยทำไมเลิศอ่ะ
อะไรหรอ
แม่ว่า
เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่เปิ้ลไปหาทำอะไรมาเนี่ย
ทำไมกูไม่ทำ
เลิศเลิศเลิศพี่เปิ้ลหาทำ
อ้าวลูกค้าครบ10
ลูกค้า
ตัว
ดูมาดูลีนินก่อนถึง10ตัวหรือยังไม่รู้แม่ มาเดี๋ยวหนู พาไปกันเรื่อยๆนะคะลูกค้าสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ดูลินินกัน
กางเกงเอวยืดนะคะลูกค้าป้ายพลาลามลูกค้าน้ำหนัก45กิโลค่ะกับราคา
น้องใหม่น้องใหม่
2,800 บาทใช่ไหมพี่เปิ้ล
แมน
ลูกรีวิวนะลูกค้าเอาไป 2,600 บาทค่ะ นี่แม่ อ่ะแม่นี่นะคะตัวที่2ค่ะ ลินินตัวที่3ค่ะ และรีนินตัวที่ 4 ค่ะแม่
กี่ลูกมีในใบ
ลีนินตัวที่ 5 ค่ะ อุ้ยสวยมาก
มีเอาไปแล้ว
ลีนินตัวที่ 5 ค่ะ ลีนินตัวที่ 6 ค่ะ
อ๋อ
ลีนินตัวที่ 7 ค่ะ
มีกี่ลูก
ลีนินตัวที่ 8 ค่ะลูกค้า
10
ขออีก 2 ตัวได้ไหมคะ
นี่ลินิน
8ค่ะ อันนี้ตัวที่ 9 ค่ะลูกค้างานป้ายงานแบรนด์เยอะมากนะแม่ ราคาน่ารักมากๆเลยค่ะลูกค้า 2,800 บาทลูกรีวิวเอาไป
ตัวละลูก
2,600 บาทค่ะ
ตัวละ 9แล้วใช่ป่ะ
9 แล้วค่ะ
เอาไปตัวที่10 เอาตัวแรกก่อน
ต่อไปตัวที่ 10 ก่อนนะคะลูกค้าเดี๋ยวต่อไปเราขออนุญาตไปโชว์น้องคัตตอนกันบ้างนะคะลูกค้ากับตัวนี้ก็คือผสมกันไปเลยคุ้มค่ามากๆลูกค้า
เหมือนป้าย SD เหมือนกีก้าเหมือนเชอรี่
ป้ายเมื่อวานใช่ นี่แม่ดูดิ
ฮะ
สวยมาก
มีทั้งหมด9 ลูก
อ่ะลูกค้าใครรับแจ้งได้เลยนะคะลูกรีวิวมีแค่ลูกเดียวนะคะแม่ได้งานแบบนี้เสิร์ฟกันไปเลยค่ะ
มีโชว์ยังวางงง
พี่ดัตมิล
ในราคา 2,600 บาทนะคะลูกค้าน้ำหนัก 45 กิโลค่ะ
รวมอันนี้คือ9ใช่ไหม
พี่ดัตมิลสวัสดีครับ LSS เปิดตอนไหนครับ
ปล่อยในไลฟ์ให้ลูก
เดี๋ยวเปิดจะแม่แล้วกันนะ แม่ได้หนูเปิดนะรอแป๊บหนึ่งนะคะ เปิดทุกป้ายอ่ะ
แม่ดูอะไรดีกว่าเราก็รีวิวซ้ำอยู่นั่นแหละ
ใช่
อยากจะเปิดงานอื่นกันมั่ง
เดี๋ยวหนูเปิดนะจ๊ะพี่ดัดมิวรอแป๊บนึงนะแม่ ดูดิราคาน่ารักน่ารักตัวเนี้ยลูกค้าข้อดีของเอวยืดคืออะไรใส่ง่ายลูกค้าเอวได้สะโพกได้ใส่ได้เลยแล้วน้อง US เนี่ยลูกค้าในกลุ่มป้าย US บอกเลยว่าแบรนด์เยอะมากๆต้นทุนต่ำด้วยค่ะ จำนวนตัวเดี๋ยวเรานับให้นะแม่ตัวนี้หนูยังไม่เคยเปิดนะคะ
ใช่
อ่ะนี่ ใส่สบายๆค่ะลูกค้าชายหญิงได้หมดเลยนะคะเอวได้สะโพกได้อ่ะแม่
ขายซ้ำ
เปิดเสื้อยีนบังไหมคะวันนี้เดี๋ยวเปิดจ้ะแม่
เปิดที่ อันถัดไป
รายการถัดไปจ้า
เหลือ2 ป้ายแล้วนะเหลือรีเทคกับเหลือง
พี่ดาด้าเหรอพี่ดาด้าใช่ไหมพี่ดาด้าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะแม่
ดูเอลยืดกันก่อนเอลยืดไม่มีขายแล้วตอนนี้
นี่ วิ อุ๊ย
อ้าวสู้เก็บ
เฮ้ยเมื่อวานเราขายหมดแล้วเนาะ
ใช่
ก็วันนี้มาเสิร์ฟกันใหม่แม่ป้ายใหม่แต่จึ้งเหมือนเดิม
ทีเดียวหมดเลย เหมือนกันเลย
เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องจะมีลีนินเยอะไหม
นี่
แต่แม่ตัวอื่นก็สวยเอาลง
เอ๊
เอวยืดเอวยาง
วันนี้เราเข้ากี่ป้าย2ป้ายใช่ปะไทม์กับโกใช่ปะที่เป็นเอลยืด
นี่ เนี่ยบางตัวน้องมีเชือกด้วยนะคะ อ่ะราคาน่ารักน่ารักแบบนี้
ใช่เอวยืดเอวยางเอวผูกเหรอ
ใช่
เออต้องเรียกแบบนั้นเนาะ
มีแบบเป็นทั้งเอวยืดเอวยืดแล้วก็ผูกด้วย
ลีนินเล่นอยู่ปะเนี่ย
อ่ะแม่ นี่
เอาปะ
ป้ายบงแบรนด์เยอะนะแม่อาจจะไม่ค่อยได้โชว์เยอะนะคะเดี๋ยวนี้หนูเห็นต้องแบบอย่างน้อยต้องแบบว่าต้องปิดไว้อะ
เทเธอมา
ครึ่งนึง
นี่เอวเชือก
ถ้าไม่เห็นเลย เพราะเดี๋ยวน้องปิว ลูกค้าใครยังไม่เข้าบ้านเขียวนะคะฝากเข้าบ้านเขียวด้วยนะจ๊ะ
โอ้ดำเยอะอยู่นะ หรือว่าเขาวางงูดำตรงนี้วะ
ดูดิ แม่ดูดิเห็นป่ะมีป้ายแบบตัวเนี้ยอยู่ด้วยอะป้ายดีเซลอะ
นี่เหมือนลีนินเลยอะ
นี่ อันนี้ก็ลีนินไหม
ใช่เลยปะไม่ใช่นี่ cotton
อ่ะลูกค้า
นี่ cotton เหมือนกันค่ะ
สวย ลูกค้าคะต้นก็สวย
บางตัวก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าต้องดู
แบรนด์เยอะมากแม่
ลินินป่ะ
อุ๊ย แม่สวัสดีคนดู 21 คนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวรายการต่อไปหนูจะมีเปิดเป็นตัว
ลินินรอนะแม่เอานับลินินก่อนครบ 20ยัง
เสื้อยีนบางนะคะ แล้วก็น้อง LS นะคะ ลูกค้าเสิร์ฟความจึ้งกันเลย ของมาถึงก็คือมาเสิร์ฟกันเลยนะคะแม่
จริงๆจะเปิด 4-5 ส่วนแต่ลูกค้าเอาหมดแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนกัน
หมดเรียบร้อย
แม่เมื่อกี้ลีนินหนูไปแล้ว 20 ตัวนะคะ
ลูกค้ามันมีรายการว่างอยู่อันนึงนะ
เอ้ย 10 ตัว
เพราะว่าจริงๆหนูจะเปิด 4-5 ส่วนป้ายนี้ใช่ไหมแต่ลูกค้าเอาหมดแล้วเนาะ พี่อยากดูอะไรเสริมบอกได้เลยนะ ตอนนี้คือที่อยากโชว์ก็คือเสื้อกีฬาแต่ไม่รู้ว่าพี่ๆอยากดูหรือเปล่านะ
ได้ค่ะ อ่ะแม่
หรืออยากดูตัวไหนบอก
ว้ายถล่มถล่มถล่ม ลูกค้าตัวที่ 11 ค่ะ
ลูกค้าให้เอาลูกนี้แถมแก้วให้แม่หน่อยปาเร็ว
ลีนิน 12 ค่ะ
เปิดให้ลูกค้าไปแถมแก้วไปจ้า
ลีนิน 13 ค่ะแม่ ลีนิน 14 ค่ะลูกค้า อุ๊ยสวยนะเนี่ย
มาเร็วๆลูกค้าขาเพราะว่าสิ้นเดือนเดี๋ยวต้น
ลีนิน
ราชการเงินเดือนออกแล้วแม่ไปขายก่อน
15 ลีนิน 16 ค่ะแม่ ใช่ราชการเขาออกเงินประมาณวันที่ 24
5ออกแล้วลูก25กดได้แล้วอะ
15ใช่ไหมแก เอาเท่าไหร่แล้วอะ
อะไรอะ
หนูพูดว่าอะไรอะ
กี่ตัว ลูกค้าเมื่อกี้น้องนับกี่ตัวฮะ
อ้าวย้อนกลับไปดูไม่ได้ด้วย นับ14ก่อนไหมแล้วกัน15เหรอ อันนี้16ค่ะ17แม่18
เรียวเห็นไหมของจริง
19ค่ะ20ค่ะ เอาไป20ตัวก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋า จำไม่ได้อ่ะ แม่เนี่ยตามที่หนูโชว์เลย <laughs> ลูกค้าเอลยูเอวยางหิวเป็นลายก็สวยจ้ามาพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลย
เดี๋ยวหนูจะแยกให้
ราคาก็คือน่ารัก ป้ายใหม่แต่ราคายังแบบคุ้มค่าเหมือนเดิม
ราคาเดียวเนี้ยแหละ
เสิร์ฟความจึ้งแบบนี้เลย
จะขายแพงไปไหน
ใช่
เท่าไหร่คะ
ราคาลูกใหม่ 2,800 บาทค่ะแม่ ลูกรีวิวรับไปในราคา 2,600 บาทนะคะ ตอนนี้หนูนับรีนินไปแล้ว 20 ตัวค่ะแม่
แม่อันนี้ลินินไหมอะมันไม่เขียนว่ะ
พี่ดาน่า
เนื้อเหมือนลินินเลยอะ
จ๋าตัวนี้ 2,600 ค่ะที่เปิดอยู่นะ ถ้าเอาลูกรีวิวนะแม่ ถ้าลูกใหม่ 2,800 จ้า
มันไม่เขียนลินินนะก็ไม่นับแล้วกัน
นี่สวยอ่ะ
เว้ยแต่เหมือนแต่เนื้อเหมือนลินิน
อ่ะไปลีนินต่อค่ะลูกค้า
แต่มันไม่เขียน
21 ค่ะ
ไม่เขียนไม่นับนะ
ป้ายบอยเยอะนะแม่
แล้วโชว์แล้ว
ป้ายบอยเยอะนะ
โชว์แล้วอันเนี้ย
22 ค่ะ
ชายใส่ได้หญิงใส่ได้
บอยเยอะค่ะแม่ 23 ค่ะ อุ้ยดูดิ แม่ 23 นะ หนูขออนุญาตปิดแบรนด์ไว้นิดนึงนะแม่เพราะว่าหนูไลฟ์คู่นะ
ไม่ได้
24 ค่ะเนี่ย ป้ายแบบโห แม่ 24 25 ค่ะ
คอตตอน
เนี่ยแบรนด์ทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวพี่จูนับ
26 ค่ะ
ลินินให้ ปกติถ้ากระสอบปกติที่เราแบบเอามา
27 ค่ะโอเนเวอร์ค่ะ
เลือกป้ายมาให้พวกพี่ประมาณ30ตัวยืนพื้นเนาะ
27ค่ะ
28แล้ว
อ่ะเหรอ
29 30
อ่ะ 29ค่ะ
อะไรวะเนี่ย ไหวปะเนี่ย
30ค่ะแม่ ไปบ่อยเยอะมากแม่ แม่ประมาณนี้เลย ที่หนูนับไปเนี่ยแหละ <laughs> ทั้งหมดที่หนูพูดมันมีเหตุผลทั้งหมด
ทั้งหมดมันคือดีตัวละ
30
40
จริงเหรอ บ้าน30ลูกค้า30นะเมื่อกี้หนูนับ30หรือเปล่าไม่แน่ใจลูกค้าลองไปนับอีกทีนะ
โชว์ดิ
ตามที่หนูโชว์เลยแม่
ลีนินไป 30แล้ว
นี่ สวยอะ
นี่ผู้ชายแน่นอนเลยทรงเนี้ย
อุ้ยดูดิเราก็นี่จะเป็นดอกไม้ฉันก็ใส่ผู้หญิงฉันก็ได้จ้า
คือมันชายหญิงใส่ได้อะ
เห็นป้ะเนี่ยลูกค้าอันเนี้ยเป็นยืดหลัง เรียบหน้าสมอกหลังสวยเซาะ อุ้ยน่ารักมากลายดอกไม้แม่หนูใส่ข้างในเนี่ยถ้าใส่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้อุ้ยลูกค้าน่ารักมาก ใครรับแม่เอาได้เลยในราคา 2,600 บาทค่ะ
ลูกนี้เราแจกไปเลย
แจมแจมแก้วด้วยใช่ไหม แจมแจมแก้วไปด้วยแม่ เอาไปเลย แม่แม่รออะไรกันอยู่ LS หรอคะหรือว่าเสื้อยีนบาร์ อุ้ยน่ารักอะอันนี้น่าใส่ได้ เพราะว่ามันพองพอง
พี่อารีรัตน์รับรีวิวค่ะ
เย
ขอบคุณค่ะแม่
้
เอาแก้วให้แม่ด้วย
ได้เลยค่ะ
แจมแจมแก้วหนึ่งใบค่ะ ลืมหักแก้วเลยเราไปเช็คใหม่ ลูกค้าน่ารัก อุ้ยตกใจ
แก้วหมดยังวะ
ลูกค้าน่ารักมาก
เป็นไรวะ
แก้วหมดยัง
อย่างไปกันต่อ
แม่ใครเอาอีก26ปล่อยไป
เดี๋ยวเราไปเช็คใหม่ เอาอีกเหรอ
ในไลฟ์26 ปล่อยไป
แม้ใครเอาอีก หนูให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าขอพิมพ์คำว่า
เมื่อกี้
รับรีวิวเอวยืด
ขึ้นเสื้อยีน5ลูกรูปอยู่ไหนใครถ่าย
เอวยืด EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 ได้เลยนะคะลูกค้า
มินขอที่แป๊บนึงมิน
พิมพ์เธอหลบหน่อย
โอเค
เดี๋ยวตรงให้เดี๋ยวตรงให้
ลูกค้าป้ายนี้นะเมื่อกี้หนูนับดีลินประมาณ 30 ตัวนะคะแม่ ใครรับอีก พิมพ์รับได้เลยนะคะ EP 2 EP 3 EP 4 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยว ลูกค้าอยากดูงานอะไรรอแป๊บนะแม่หนูเปิดให้ตามรายการที่หนูแจ้งเลยนะคะ นี่นะ อย่าเพิ่งหายกันไปนะแม่มีคนดูหนูก็เปิดอยู่นะจ๊ะนี่นะ สวยๆค่ะ ลูกค้าจ๋าเอา
ใครเอาอีก2,600เอาไปจ้ะแม่
ใครเอาอีกบอกได้เลยแม่
ไม่งั้นหนูจะขายเหมาเรา นี่ไม่มีเอวยืดจะขายแล้วเนี่ยเกลี้ยงโกดังเลย
เนี่ยลูกค้า วู้วู้ แบรนด์เยอะลูกค้าเอาไปเถอะคุ้มแน่นอนค่ะ
นี่น่าจะเล่นอย่างนี้
ไหน เขาเรียกป้ายพรามพรามพราม เนี่ยลูกค้าสวยมาก นางแบบทรงแฟชั่น S M L XL อ่ะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยตัวเนี้ยคือสะโพกได้เอวได้ใส่ได้เลยนะคะ น้องเป็นแบบเอวยางยืดแม่จะอ้วนจะผอมเนี่ยครบจบตัวเดียวเลยเนี่ยจะเอา ขนาดไหนอะแม่เนี่ยก็นางก็จะมีแบบตัวที่เป็นเอวยืดแล้วก็มีเชือกผูกแบบนี้ไปด้วยนะคะลูกค้าได้ two in one เลย
ลูกค้าอยากดูวันนี้มีงานใหม่เข้าหลายงานนะอยาก
เลิศมาก ใช่
เด็กๆเข้าหรือยังคะ
ดูอะไรเพิ่ม เด็กๆต้นเดือนแม่
เด็กๆยังเลยจ้ะแม่หนูฝากไว้ด้วยนะใครยังไม่เข้า บ้านผักหนูนะคะ ลูกค้าก็จะมีการอัปเดตสินค้านะคะ ในตัวน้องจีนหนูจะมีลงเดือนละ1ครั้งนะคะ ลูกค้า US กับ
เก้า
ญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า3วันที2วันทีนะคะ แล้วแต่รายการนะคะ ลูกค้าเมื่อกี้หนูนับลินินไปแล้ว30ตัวนะแม่
อันนี้ก่อนแค่
เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ
อันนี้ก่อน
ไปต่อ31ค่ะ ลูกค้าสีเหลืองอ่ะ สีเหลืองแบบเหลืองมินิมอลเหลืองคัสตาร์ดมัสตาร์ดนี่เป็นแบบผูกๆอย่างนี้ด้วย31นะคะ ลูกค้าและ32ค่ะ ลูกค้าเป็นสีดำพุยผ้าแบบน่ารักมาก แบบจำเอวอย่างเงี้ย
ยับนะ
32ค่ะ ต่อไปเป็น33ค่ะ33แม่โอกาสน้องเรียบนิดนึงคือสวยเลย ต่อไป34ค่ะ ลูกค้างานบงงานแบรนด์คือมีฉ่ำนะแม่ ต่อไป34อะ
อืม
34ค่ะลูกค้า
35
อะไร34
35ฉันนำมาแล้ว
35หรอ
อืม
เออ35ค่ะลูกค้า ลูกค้าดูดิ สวย
6
36ค่ะ
7
โอเน่ค่ะ37ใช่ไหม
อืม
37ค่ะลูกค้า
38
โอเน่ค่ะ
39อันนี้ก็สวย
38ค่ะอุ้ยดูแบรนด์ป้ายลูกค้า อันนี้ 39 39ค่ะลูกค้า
อืม
แบรนด์เยอะมากแม่ควักไส้ควักพุงกันไป ใครรับเพิ่มแจ้งได้เลย
ผ้าขนหนูจะรีวิวไหมครับผ้าขนหนู
เอาหนูอ่ะแม่มีอะ
อยากดูเหรอแม่
มีไหม
มีค่ะ
พินิชากร
อยากดูใช่ไหม อยากดูเปิดได้นะ
แม่ผ้าขนหนูน่ารักมากนะ เหมือนที่หนูไปถ่ายไว้ให้อะ
อยากดูก็เปิดให้อยากดูเปล่า
จะรีวิวไหมอยากดูลูกค้าบอก
ได้
เอฟด้วยนะฮะ
ได้เลยแม่เดี๋ยวหนูเอาไปไหนๆก็เดี๋ยวเสร็จแล้วยิ้มไปอาบน้ำก่อนนะ <laughs> ลูกค้าตัวนี้ป้ายพรามค่ะดูงานกันก่อนนะคะ ลูกค้าลีนีเรานับไปทั้งหมด39ตัวแม่อะไปดูงานกันค่ะ ราคาน่ารักค่ะ ลูกค้ายกกระสอบนะคะ ภายในไลฟ์สดนี้ใครรับเนาะแม่จากราคาปกติ 2,800 บาทหนูให้ราคา 2,600 แต่ EP 2 เป็นต้นไปเป็นลูกเต็มลูกใหม่แม่ไปแกะเองนะคะ นี่เลยแม่สวยๆแบบนี้เลยลีนินในลูกนี้หนูได้39ตัวนะคะ เดี๋ยวจำนวนตัวเนาะลูกค้าหนูนับให้นะคะ ตัวนี้เป็นงานใหม่ที่หนูเพิ่งจะมาเปิดนะแม่ ป้ายใหม่นะคะ แต่ราคายังคงเหมือนเดิมค่ะลูกค้า แต่ในไลฟ์ใครรับใครอยากได้เนี่ยลูกค้ารีบ F เลยนะ จากราคา 2,800 นะคะ ลูกค้าหนูให้ 26 หนูให้ 2,600 ถ้วนค่ะลูกค้า แล้วก็แม่หนูแจมแจมแก้ว1ใบสำหรับ ลูกแรกที่หนูเปิดรีวิวลูกนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้า นี่เลยแม่ EP 2เป็นต้นไปหนูไม่ได้แถมแก้วให้นะแม่เพราะว่าเป็นลูกเต็มนะคะ อันนี้หนูแถมแก้วให้เพราะว่าหนูแกะมารีวิวให้ลูกค้าเนาะ แม่เนี่ยสีสวยผ้าดีด้วยนะคะ ลูกค้างานแบรนด์เยอะมากๆ ใครอยากเอาไปทำกำไรนะคะ ต้นทุนต่ำแบรนด์ฉ่ำมากแม่ เอาไปเลยค่ะ ลูกค้าในราคา 2,600 บาทนะคะ ในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ ลงไลฟ์นะคะ ลูกค้าทักแชทไม่มีการแคปหน้าจอเอาไว้
เอาเสื้อยีนขึ้นมาก่อน
ไม่ได้พิมพ์รับไว้ในนี้หนูให้ราคาเดิมเลยนะแม่ 2,800 นะคะ เดี๋ยวรายการต่อไปนะคะ